อเล็ก อเล็ก อเล็กนายอยู่ไหน อเล็ก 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 Bm and Porsche สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมารีวิว
ไดโนเสาร์บินได้
ว้าว นี่วันนี้พวกเราจะมารีวิวไดโนเสาร์กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งไดโนเสาร์ตัวนี้สามารถบินได้ อ่า นี่มันนกเลยนะครับ ซึ่งชื่อของเขาก็คือ Pteranodon อ่า หรือบางคนอาจจะเรียก Pteranodon ก็ได้นะครับ
สวัสดี
นี่ไดโนเสาร์ที่เหมือนนกเลยครับ
สวัสดี ใช่
ว้าว ไดโนเสาร์ตัวนี้เขาอยู่ในยุคของครีเทเชียสนะครับ
ใช่
อ่า จากที่ดูข้อมูลมานิดนึงนะ
ใช่ไปชี
นี่เดี๋ยวเรามาดูรอบกล่องกันก่อนอุ้ยไดโนเสาร์ตัวนี้มีเสียงด้วยครับ อ่า นี่ตรงนี้มีปุ่มให้กด นี่หน้าตาของเขานะครับ นี่ Jurassic World Camp Cretaceous อ่า นี่นี่ก็จะเป็นการ์ตูนของใน Netflix นะครับ
นี่มีปีก
อ่า มามาดูด้านหลังหน่อย
มีห้าสิแก
อุ้ย ตรงนี้เขามีให้เล่นอีกแล้วครับ แผนที่เนี่ยติดสติกเกอร์อ่ะ
อีกแล้ว เรามีหนึ่งล้านอันแล้ว
อ่า มีหลายอันแล้วครับ นี่อันนี้เขาบอกวิธีการเล่นกดปุ่มนะครับ มีเสียง
นี่พอกดปุ่มตรงนี้ก็จะขยับไป
พี่จอนี่
อ๋อปีกเขาจะแบบกระพือเหมือนบินอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ด้วย ใช่นี่ตรงเนี้ย
อ่า เนี่ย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 กดปุ่มแล้วก็ปีกเขาจะบิน นี่แล้วด้านนี้ก็มี โอ้โห ไดโนเสาร์อีกสองตัวอีกแล้วครับ
ตรงนี้ไทรเซราทอปส์นี่
ว้าว อ่า นี่แล้วตัวนี้มีให้เราสแกนเข้าแอปพลิเคชันกันด้วยนะ
ใช่
ว้าว นี่ขนาดตัวไม่ใหญ่นะ อันนี้ถือว่าดีนะครับ มีเสียงแล้วก็มีให้สแกนด้วย
ใช่ ตัวนี้สแกนตรงนี้ตรงปีกมัน
อ๋อ อยู่ใต้ปีกใช่ไหมครับไหนขอดูหน่อย
ใช่ตรงเนี้ย มันเล็กมาก
อ๋อ นู่นนู่นเห็นไหมครับ อ่ะ
เล็กมาก
โอเค เดี๋ยวเรามาแกะไดโนเสาร์เจ้าตัวนี้ออกจากแพ็กเกจกันก่อนแล้วกันครับ
ใช่ ไปเลย
อ่า นี่เราก็ได้เอาเจ้า Pteranodon ออกจากแพ็กเกจแล้วนะครับ
ใช่
นี่แกะออกมาละ มาเดี๋ยวเรามาดูนี่เขามีคู่มือให้นะ
ใช่
อ่า คู่มือก็ตามนี้เลย
เอาอันเปิด
มีหลายภาษาเลยครับ อ่า นี่เขาบอกวิธีการเล่นด้วย เนี่ยเขาบอกปุ่มหน้าก็คือกดปุ่มแล้วอ้าปากมีเสียง
อาปาก อืมปุ่มที่สองก็คือให้แม่ปีกนะ
ตอนนี้
อ่า
บิน
ปุ่มสองก็คือกระพือปีกแล้วก็มีเสียงด้วย
ค่ะ
อ่าแล้วนี่ครับแผนที่ให้เล่นติดสติกเกอร์
แผนที่ ใช่
อีกแล้ว
อันนี้น้องๆเล่นกันจนแผ่นเก่าๆนี้เปื่อยกันหมดแล้ว <laughs> อันนี้จะเป็นสติกเกอร์นะแต่สติกเกอร์เขาทำสวยนะครับ
ค่ะ
ใช่ทำเหมือนมาก
ค่ะ
อ่ามาเดี๋ยวเรามาดูรายรายละเอียดของเจ้าตัว Pteranodon หน่อยครับ อ่านี่เขาก็จะเป็นเหมือนนกนะครับ
ค่ะ
นี่ดูหน้าเขา
แล้วก็มีนี่นะเขาแล้วมีเป็นงวนหรืออะไรใช่
อ่าเขาเรียกอะไรหงอนเหรอครับ
ครับ
หงอน
ใช่ไหม
เขาหรือหงอนไม่รู้ นี่ตรงนี้จะมีมือด้วยนะ
ค่ะ ใช่
มือ
อ่า
มือขยับไม่ได้
ติดอยู่กับปีกเขาเลยครับอ่าเดี๋ยวขอดูแบบนี้ นี่ดูรายละเอียดลงสีครับก็สวยอยู่นะแต่ตัวเขาจะไม่ค่อยใหญ่มาก
ใช่
นี่ขา
ตัวเล็กๆให้อินโดเนียเล็กกินไปเลย
อ่าตัวเขาจะไม่ค่อยใหญ่ อืมเพราะเขาเป็นทรงนกไงเ
เวลาเขา เวลาเขาจับ
ใช่
ขาเลยต้องบิน
เหยื่อใช่ไหมป๊าป๊าเขาจะใช้ขาใช่ไหม
ใช่
อ่าเขาจะใช้ขาขาเนี่ย จับเหยื่อครับบินโฉบแล้วก็จับเหยื่อ
การบิน
เหมือนน้องอีซีเลยอ่ะ
ก็เหมือนนกแหละอ่าก็เหมือนนกอย่างนั้นนะครับ นี่ดูหน้าเขา
สวยอยู่นะ
นี่ดูตา
ใช่
สวยอยู่นี่ดูใต้ท้องด้วย
ใต้ท้อง
นี่
นี
ดีสแกน
่ กว้างอยู่นะ
กว้างมาก
ที่
อ่านี่ตรงนี้เป็นลำโพงนะครับ
ลำโพง
นี่ก็มีให้สแกน
ไดโนเสาร์
มาเดี๋ยวเรามาทำการทดลองเล่นกันหน่อยครับ มามากดปุ่มเล่นกันหน่อย
มา
ลองกด
อ่าเดี๋ยวให้มาม่าลองกดบ้างมาม่าอยากเล่น
ก็ผม ดู <laughs> ดูดูดูอ้าปากอ้าปากก่อนนะวัน
จะเปิดอันนี้ต่อ
ไหนๆกดปุ่มอ้าปากก่อน
นี่นี่
เมนูเสีย
โอ้นี่เขามีฟันด้วยนะไหนขอค้างไว้หน่อยครับอ่านี่มีฟัน
ไฟเละๆจมๆ
อ่ามีฟันมีลิ้นด้วยนะ
แต่ฟังเสียงดูดิมันมีเสียงไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่
อ่าเสียงเขาจะเล็กๆแหละเขาตัวเล็กอะครับไม่เหมือนพวก
มันมี สามเสีย
ไอ Dinosaur ตัวใหญ่ๆอย่างนั้น
แต่เหมือนมีหลายเสียงเลย
อืม
สี่เสีย
เห็นไหม
อืม
ได้ยินป่ะคะ
ห้าเสีย หกเสีย
หลายเสียงอยู่นะ
อ่าเขามีหลายเสียงนะ
อ่าเนาะ
เหมือนกับบูที่เรารีวิวไปเลย
อืมมากดขยับปีกดูหน่อยครับ
อ่า โอเค ดูดีๆนะ one two three เห็นไหม
กดเร็วๆเลยครับเหมือนบินเลย อ่า
เห็นไหม เห็นไหม
แต่ปีกเขาจะแบบเหมือนไม่ค่อยยกขึ้นเท่าไหร่เนาะ
อ่า
นี่กระพือปีกก็มีเสียงด้วยนะแต่ถ้าเกิดเรากดสองปุ่มพร้อมกันได้ไหม
ใช่ เหรอ
ไม่ได้
หนึ่งสองสาม
อ้าวมันบังปีกแล้วครับหมอมะ
ไม่มัน
<laughs> บินไปด้วย
ดูดิอ๋อไม่ได้มันต้องทีละ
อ๋อมันไม่ได้เหรอ
ไม่คือ
อย่าง
คือมันต้องกดอันนี้ก่อนเพราะว่าไม่งั้นอันนี้มันก็จะยกขึ้น
แล้วก็นะ
อ๋อ ไม่เขาให้กดทีละปุ่มกดพร้อมกันไม่ได้
ใช่
อ่า
อ่านี่จะมีเท่านี้เลยก็ไอการเล่นของตัวนี้นะครับ
อืม
มีไฟสดจ้ะ
ว้าว นี่นี่ดูหน้า
นะอีกหน่อยแล้วก็จะบินได้เนาะ
เท่
อ่ามันจะเหมือนนกเลยนะอันนี้
<laughs>
อ่า นี่ตอนนี้เราก็ได้เอาไดโนเสาร์ทุกตัวเลยนะครับ วันนี้เราเอาขึ้นทุกตัวเลยนะ
ใช่
ที่เรามีมาขึ้นมาเปรียบเทียบเลยครับ
เอาพี่ใหญ่มาด้วย
นู่นอ่า พี่ใหญ่เราอ้าปากรอกินเหยื่ออยู่ด้านหลังแล้วครับ ตัวใหญ่มาก ต้องไว้บนโซฟาข้างหลังเลยนะ
ไม่ไหวแล้ว
อ่า เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบตัวนกตัวนี้หน่อย เขาจะสามารถเท่ากับใครได้บ้างครับ
ไม่มี
ไม่มีเลยใช่ไหม
ตัวเล็กสุดเลย
อ่า ตัวเล็กสุดเพราะว่าเขาเป็นทรงแบบนี้ครับ ตัวเขาจะไม่ค่อยใหญ่มาก
ชอบ
นี่ เปรียบเทียบกับตัว นี่ ตัวนี้แตะนิดนึงมีเสียงแล้วครับ อ่า
นี่ก็เทียบไม่ได้
ตัวนี้ก็จะเป็นนกเนาะ เขาจะเทียบกับพวกตัวยืนไม่ค่อยได้นะครับ นี่
ยังไม่ได้ทั้งตัวเลย
อ่า นี่ พวกนี้รอรอกินนกตัวนี้อยู่ <laughs> ตัวไอ Pterano Pteranodon นะครับ นี่เราก็เอาขึ้นมาเปรียบเทียบให้ดูทุกคลิปนะครับ จะได้เห็นกัน เพราะว่าเราค่อนข้างมีหลายตัวแล้วเนาะ เป็นครอบครัวไดโนเสาร์เลย
จะเป็นเปิดสวนสัตว์ไดโนเสาร์
จะ <laughs> ไปเปิดสวนสัตว์ไดโนเสาร์แล้วใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราเอาเจ้า Pteranodon นี้ไปสแกนเข้าแอปพลิเคชันกันเลยดีกว่าครับ
ไปกันเลย
มาเดี๋ยวเรามาเข้าแอปพลิเคชันสแกนกันเลยครับ
ใช่
ใช่
มายังครับ อ่า
นี่เท่มาก
มาแล้วเตรียมเปิดประตู
เดี๋ยวปิ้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 ว
อ้าว ประตูอ๋อเฮ้ย
อุ้ย
อะไรครับเนี่ย
ได้ตัวใหม่
ตัวเขายาว
โอ้โหเขาให้ตัวใหม่มาอีกแล้ว
อุ้ยคอยาวตัวเล็ก คอยาวตัวเล็กอุ้ยน่ารัก
อันนี้เป็นลูกคอยาวเปล่าครับ
ใช่ลูกคอยาวน่ารักอ่ะ
อ่าน่ารักดีอ่ะ
อ่า
ไหนกดดาวให้เขาหน่อย
ดาวให้
อ๋อ แต่เขาไม่มีให้เราทำอะไรใช่ไหม
เลย
ได้แค่ขังลูกกรง
ใช่เพราะ ใช่เพราะว่าเพราะว่าเรายังไม่มีตัวนี้
โอเค เดี๋ยวเรามาสแกนเจ้า
นก
อ่า เจ้านกตัวนี้กันก่อน
นี่ที่สแกนอยู่นี่
อ่าสแกนใต้ปีกนะครับ
นี่ต่อเออ มันจะมีอันเล็กอยู่ด้วยเออชึบปุ๊บ
เอาตรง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 
เฮ้ยได้แล้วมาดูกันมาดูกัน
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้ ว้าว นี่เขามีแท่นให้ด้วย
นี่กดวิดีโอก่อนเลย
อ๋อ มีคลิปกดดูวิดีโอก่อนเลยครับ
อุ้ยนี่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 
ว้าว นี่ฉากสวยมากครับ
ใช่เท่มาก
ให้ดู
โอ้
นี่
นี่
มีขาด้วย
ปีกเขายาวเหมือนกันนะ
ใช่
นี่ ปีกกว้างมากเลยครับ อ่า นี่มีร้องด้วย
ป้าอ้าปากใหญ่จัง
โอ้
นี่
โอ้ย นี่ในหนังเลยครับ อันนี้น่าจะเป็น Jurassic Park หรือเปล่า
ใช่ Jurassic Park
ใช่ มาอยู่นานๆว่า
อุ้ยนี่ไงตัวนก อยู่ตรง
อืม นี่
นี่ไงเจรัสอันนี้ของ Jurassic World
อ่า นี่ Jurassic World
ที่โนมินะนะ
อุ้ยอินโดนีเซียอะไรที่เรารีวิวไป
อ่านี่ที่เขาหลุดออกจากกรงขังอ่ะ
ใช่
แล้วไปบุกสวนสัตว์นะครับ
ไปบุกสวน Jurassic World
อ่า สวนที่มีคนอยู่เยอะๆ อ๋อ คลิปมีเท่านี้นะ
ใช่
ไหนกด สามร้อยหกสิบ องศาหน่อยครับ
นี่เท่
นี
เกิน่
ว้าว
อยากให้เขามีแบบกินให้กินปลา
ไหนกดร้องหน่อยครับ
อ๋อ
นี่อ้าปากกว้างเหมือนกันนะ
ใช่
นี่ตัวปีก
ว้าวโอเคมาเรามากดหัวใจให้เขาหน่อย
หัวใจ กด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 
โอ้
หัวใจ
เราไปดูกัน
นี่แต่แต่ตัวเขาก็จะไม่ค่อยใหญ่เนาะ
ใช่ตัวไม่ค่อยใหญ่ตัวของเรานี่กอเปียโซลัส
อ่านี่ที่เรารีวิวไปล่าสุดก่อนหน้านี้
กอเปียน อย่าอย่า
เจ้าสกอร์เปียนนะ โอเคก็มีเท่านี้เนาะเจ้านกตัวนี้
ใช่
อ่านี่วันนี้เราก็ได้รีวิวเจ้า Pteranodon เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ใช่
อ่าและถือว่าเขาเป็นไดโนเสาร์ที่กินเนื้อนะครับตัวนี้
ใช่
อ่าแต่เขาส่วนใหญ่จะเน้นกินปลามากกว่าเพราะว่าจากที่เขาตรวจพบอะก็คือ มีฟอสซิลในกระเพาะแล้วก็ตามซอกฟันน่ะก็คือเป็นฟอสซิลปลาเยอะมากกว่าอืมอ่าเดี๋ยววันนี้พวกเราก็ขอตัวลากันไปก่อนนะ
ใช่
อ่าแล้วรอดูต่อไปนะครับว่าเราจะมีเอาไดโนเสาร์ตัวไหนมารีวิวกันอีก อ่าวันนี้เราขอตัวลากันไปก่อนนะครับยังไงคลิปนี้ก็ขอฝากน้องๆเพื่อนๆ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง บี เอ็ม and Porsche ด้วยนะครับลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย